สายตาเอียง Astigmatism เป็นความผิดปกติของการมองเห็นที่เกิดจากรูปร่างของกระจกตา หรือเลนส์ตาไม่เป็นทรงกลมสมมาตร ทำให้แสงที่เข้าสู่ดวงตาโฟกัสไม่เป็นจุดเดียว ส่งผลให้ภาพที่มองเห็นไม่ชัดเจนทั้งระยะใกล้และไกล อาการของสายตาเอียง มองเห็นภาพเบลอหรือไม่ชัดทั้งใกล้และไกล ตาล้า ปวดตาหลังใช้สายตานานๆ ปวดศีรษะ ต้องหรี่ตาเพื่อมองเห็นชัดขึ้น ความยากลำบากในการมองเห็นในที่มืด แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ สายตาเอียงสามารถแก้ไขได้ด้วย 1. แว่นตา เลนส์แว่นตาชนิดทรงกระบอก ช่วยแก้ไขการหักเหของแสง 2. คอนแทคเลนส์ คอนแทคเลนส์ชนิดพิเศษสำหรับสายตาเอียงโดยเฉพาะ 3. การทำเลสิก 4. ใส่เลนส์เสริมในดวงตา หากสงสัยว่ามีสายตาเอียง ควรปรึกษานักทัศนมาตรหรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตา เพื่อรับการแก้ไขต่อไปนะคะ คิดจะตัดแว่นนึกถึงร้านแว่นตาออร่า สาขามหาชัยค่ะ